อันนี้จะทำอะไรครับเนี่ย ไอดินครับ ไอดินจะไปไหนครับเนี่ย อะไรครับไหนไหนขอดูด้วย อะไรครับเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เหรอครับโอ้ยมันคือต้นอะไรอ่ะลูก
ไม่
ไม้ แล้วหนูเอามาจากไหน หนูเอามาจากไหนครับ พี่ดินเอามาจากไหนครับ หนูเอามาจากไหนไม้เนี่ย หนูเอาไม้มาจากไหนครับ แล้วมีอะไรอีกไหนไหนขอดูอีกมีอะไรของเล่นอะไรอีก
ไม่
เหรอไม้เหรอ เออ พี่ดินลงไปในนี้ได้ไหมพี่ดินครับ ไอดินลงไปในนี้ได้ไหมไอดินครับ ไอดินครับ ลงไปในนี้ได้ไหม ลงไปในนาได้ไหมไหนลงไปเลยลงไปเลยเออลงไปลงไปลงไป ถลายลงไปเลย ถลายลงไปเลย ไหนตาหนูอยู่ไหนอะตาหนูอยู่ไหน ตาหนูอยู่ไหนครับ ไอดินครับ ไอดินตาหนูอยู่ไหน ตาหนูอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ทำอะไรอ่ะทำอะไรครับ พ่อกลับดีกว่าพ่อไปหาขนมกินดีกว่า พ่ออยากกินขนมแล้วอ่ะ อยากกินขนมไหม แม่มีขนมด้วย พาพ่อไปหาแม่หน่อยเร็วแม่เอาขนมมาให้หนูด้วยนะ ไปไหมไปกินไหมพ่อไปกินดีกว่าพ่อไปคนเดียวดีกว่า พ่อไปคนเดียวดีกว่าไปกินขนมดีกว่าหิวขนม ไปดีกว่า มีอะไรหรือเปล่าในนั้นมีอะไรหรือเปล่าครับ ไปกินขนมกันไปกินขนมไหม ไปไหมครับไปกินขนมไหมครับ ใครมา ใครมาใครมาเสียงใครพี่ดินนี่เสียงใครเสียงใครครับ เสียงใครอะเสียงใคร ใครมา ใครมาครับ ไหนไหนขอมาขอไปขอทำหน้าไปทำหน้ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย เอ้ยหน้าตาน่ารัก ยิ้มเลยไหนพี่ดินพี่ดินด้วยพี่ดินมองเลยเนี่ยพี่ดินมองพ่อเนี่ยอุ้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 ย เฮ้ยไปดีกว่าเฮ้ยไปได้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  นี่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 ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก ไป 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 ไปไปหนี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  หนีดีกว่า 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 เฮ้ย เฮ้ย นี่เอ้ยตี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 อย่าตีว่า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  อย่าตีว่าอย่าตีว่า มาแล้วเฮ้ย เพียงพ่อมีแผนนะเดี๋ยวพี่เอิงวิ่งไปหอมแก้มน้องนะไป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 ให้น้องรู้ตัวไปไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้า จู่โจมเฮ้ยพี่เอิงช่วยมาด้วยพี่เอิงช่วยมาด้วย พี่เอิงช่วยมาด้วย พี่เอิงช่วยมาด้วย